ย เออ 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 ละนา น้อยอ่อนแอนแมนมิ่งสาวสวรรค์สารวันตะคมเสน่ห์สมนอาย
เอาละครับ ตอนนี้ก็ขบวนเอาผ้าป่าของคณะนะครับ ก็ได้นำขบวนเข้าไปถวายศาลา อีป้ออีแม่ผู้นับศีลนับบุญ ลืมสตางค์เหรียญไว้ที่รถนะครับ ลืมสตางค์เหรียญไว้หอนี่นะครับเนาะ ใผลืมนะครับ ไว้ตังหน้าปู้นนะครับ ก็มาฮับได้นะครับเนาะ ถ้าว่าลืมเป๋นของท่านนะครับ ครับ จะปิดทองลูกนิมิต จะติดต่อทางคณะกรรมการนะครับ บูชาแผ่นทองไปไว้ในวิหารนะครับ ตั้งจิตอธิษฐานภาวนา ในของบุญของกุศล เฮาจะได้ปิดทองลูกนิมิต ตั้งจิตอธิษฐานภาวนาเอา ส่วนใดขอให้ได้สมความมุ่งมาดปรารถนานะครับ หลวงพ่อเพชรบารมีนะครับ เหรียญละ 45 49 บาทนะครับ ติดต่อทางคณะกรรมการเด้อ เอาลูกนิมิตลูกละ 99 บาท เหลือแถมบ่กี่ลูกแล้วนะครับ เดี๋ยวจะหมดละ ครับ นั้นว่าท่านมาจ้าอาจจะบ่ตันนะครับเด้อ ใผจะมาเป๋นเจ้าภาพ จะมาปู๋จาเอาลูกนิมิตลูกละ 99 บาท ได้มีจื้อมีเสียง
หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่
เพื่อจะได้ฝากไว้ในบวรพุทธศาสนา
คุณพ่อคุณแม่นะ จะมอบสินน้ำใจ๋หื้อละเอียดละอ่อนใส่สลุงหน้านะแม่เด้อ คนละ 10 บาท 20 บาทนะครับ มอบสินน้ำใจ๋หื้อละเอียดละอ่อน สาวป่าบงนะครับ บ้านป่าบงเหนือนะครับ
จะได้ลูกนิมิตเป๋นส่วนตั๋วสักลูกนึ่ง ติดต่อ
ขอบคุณคุณแม่ผู้ใหญ่ใจดี มอบหื้อละเอียดละอ่อนคนละ 20 บาท ขอบคุณครับ ความสามารถของละเด็กละอ่อนเนาะ สาวน้อยป่าบงจากป่าบงเหนือนะครับ วันนี้เปิ้นเตรียมมาสองเพลง แต่วันนี้ขอเพลงเดียวก่อนเนาะ เดี๋ยวสุดท้ายดิฉันจะมีโอกาสก็จะได้ฟ้อนต่อแหม <laughs> มีหลายคณะอยู่เนาะ ก็ต้องขอสุมาอภัยกับผู้นำเอาละเด็กละอ่อนมาฟ้อนเนาะนะครับ วันนี้เพราะเวลามันเหลือน้อยนะ เดี๋ยววันตี้ 24 เนาะ ป่าบงเหนือเขาจะได้มีก๋านยกยอดฉัตร เอากั๋นเต็มตี้เนาะนะครับ วันตี้ 24 อ้าว ตบมือสวดๆ หื้อกับสาวน้อยป่าบง เรียนเจิญ
เจ้าภาพโฮงทาน เจ้าภาพ
ป้อทิศ ทิศคำนะครับ มอบสินน้ำใจ๋หื้อละเด็กละอ่อนเน่อ เรียนเจิญครับ ป้อทิศ